สวัสดีค่ะ เขยเทวดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้แม่อ้อก็มาแชร์สูตรการทำน้ำยำอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นสูตรครีมข้นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนจากสูตรน้ำมะขามเปียกเป็นสูตรน้ำมะนาวนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของการทำน้ำยำในวันนี้นะคะ มีน้ำปลานะคะ วันนี้แม่อ้อใช้เป็นน้ำปลาเมกาเชฟนะคะ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ผงชูรสนะคะ ห้า กรัมนะคะ หรือประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะคะ แม่อ้อจะเคี่ยวไฟก่อนนะคะ ไฟเบานะคะ ตรงนี้นะคะจะสังเกตว่าน้ำปลานะคะ จะมีความร้อนมีความอุ่นขึ้นมาแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้แม่อ้อจะปิดไฟเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใส่น้ำมะนาวนะคะ อันนี้เป็นน้ำมะนาวคั้นสดเลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ อันนี้แม่อ้อปิดไฟแล้วนะคะ แต่จะใช้ความร้อนที่ยังมีอยู่นะคะ ช่วยเคี่ยว น้ำยำของเรานะคะ จากนั้นพักให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปั่นน้ำตาลมะพร้าวกันนะคะ เพื่อทำเป็นน้ำยำสูตรครีมเข้มข้นนั่นเองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เป็นชนิดเหลวนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวอย่างดี วันนี้ใช้เป็นยี่ห้อทานตะวันนะคะ ปริมาณที่ใช้ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ อ่ะ ของเราเดี๋ยวเราปั่นหมดทีเดียวเลยละกันเนาะ โถเราใหญ่อยู่เนาะ จากนั้นนะคะ เราจะนำส่วนผสมที่เราเคี่ยวไว้นะคะ มาเทลงไปนะคะ ส่วนผสมตรงนี้ก็มีน้ำปลานะคะ น้ำมะนาว แล้วก็ผงชูรสนั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำยำสูตรน้ำมะนาวนะคะ เป็นแบบครีมข้นเองนะคะ สูตรนี้จะแตกต่างจากสูตรน้ำมะขามเปียกนิดนึงนะคะ ก็คือว่าจะมีความข้นความหนืดน้อยกว่าสูตรน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็จะมีความพิเศษคือจะมีความเปรี้ยวกว่า แล้วก็มีความหอมของกลิ่นมะนาวเพิ่มขึ้นมานะคะ สูตรนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะแนะนำให้ใช้วันต่อวันนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะเก็บไว้ใช้หลายๆวันนะคะ ก็ให้นำไปเคี่ยวไฟอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เคี่ยวไฟเบาๆนะคะ พออุ่นๆนะคะ แล้วก็เก็บไว้นะคะ แน่นอนเก็บไว้ในตู้เย็นเนาะ อ่า ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับคนที่จะทำขายก็ดี ทำกินเองก็ดีนะคะ หรือว่าใครที่ดูแบบเพลินๆเนาะ น้ำยำเอาไปยำได้เลยจ้า ค่ะ แม่อ้อก็จะมาสาธิตนะคะ วิธีการนำน้ำยำนะคะ ที่เป็นสูตรน้ำครีมเข้มข้นนะคะ สูตรน้ำมะนาวของเรานะคะ ที่เคยทำคลิปไว้นะคะ ก็จะมาสาธิตการทำยำในวันนี้ให้ดูนะ วันนี้ก็จะทำเป็นยำหมูยอ แล้วก็เป็นยำฮอทดอกนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยการนะคะ ใส่น้ำยำของเรานะคะ ก็คือเป็นน้ำยำสูตรน้ำมะนาวนะคะ เป็นแบบครีมข้นเองนะคะ นี่แม่อ้อจะใส่ไปประมาณหนึ่งกระบวยครึ่งนะคะ ตามด้วยพริกค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เราเลยนะคะ น้ำมะนาวค่ะ ใช้เป็นมะนาวสดเลยนะคะ ใครไม่มีก็อนุโลมเป็นมะนาวขวดมะนาวสำเร็จรูปได้นะคะ บางช่วงบางเวลาก็มะนาวก็จะแพงเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดมีใส่นิดนึงก็จะมีเขาเรียกว่าเพิ่มความหอมนะ เพิ่มกลิ่นหอมให้กับน้ำยำของเรานะคะ วันนี้ก็จะทำเป็นสูตรน้ำปลาร้านัวเหมือนเดิมนะคะ ใส่น้ำปลาร้าด้วย ใครไม่ชอบไม่ใส่ได้นะ น้ำปลาอีกนิดหน่อย ชิมรสปรับรสก่อนนะคะ ยังไม่เปรี้ยวนะ ยังไม่นัวเท่าไหร่แม่จะใส่อีก ปลาร้าก็เอาที่เราชอบได้เลยนะคะ เอาที่เราชอบได้เลย รสชาติก็จะได้เป็นรสชาติที่เราชอบเป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราปรุงน้ำยำเรียบร้อยได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะใส่หมูสับลงไปด้วยนะคะ หมูยอแล้วก็ฮอทดอกลวกแล้วนะคะ ตามด้วย หอมแขกค่ะ แครอทชีใบยาวนะคะ แล้วก็วันนี้เพิ่มพิเศษเข้ามาก็จะมีตั้งโอด้วยนะคะ ขึ้นช่ายเนาะ ใช่ ตั้งโอ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันหรือเปล่านะ <laughs> อ่ะ คลุกเลยค่ะทีนี้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จัดจานเสิร์ฟได้เลยจ้า และนี่ก็คือหน้าตาของยำหมูยอแล้วก็ฮอทดอกของเราในวันนี้นะคะ นี่จ้า ยั่วๆนะ ไปทำกินทำขายได้นะคะ เดี๋ยวไปแซ่บกับเขยเทวดาต่อเลยจ้า
สวัสดีครับเขยเทวดามาอีกแล้วนะครับมื้อนี้สิมาซิมนะครับ ผลงานฝีมือของคุณภรรยานะครับ ของคุณอ้อเนาะตามที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ สูตรก็ตามคลิปนั่นแหละครับพี่น้อง ไป คุณนะอู้ยถ้ากินได้กินเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาซิมเบิ่งเนาะอาจสิบ่ได้กินเบิดเนาะพี่น้องเนาะก็สิมาซิมเบิ่งว่ามันผ่านหรือบ่ผ่านในฐานะของประชาชนคนทั่วไปที่บ่ได้เฮ็ดกับข้าวนะครับ โอเคบ่ต้องเว้าหลายยายห่างจัดเลยครับ อืม อืม ในฐานะ ประชาชนคนทั่วไปที่ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวจานนี้นะครับ ผมขอให้คะแนนยำจานนี้ ผ่านครับแซ่บอีหลอครับผมแซ่บอีหลอครับผม
แซ่บอีหลอครับผม
ผมว่าถ้าเราเอาไปเฮ็ดขายเฮ็ดหยังเนาะผมว่าลูกค้าเขาสิชอบคือกันน่ะแต่มันก็อย่างที่บอกก็ขึ้นอยู่กับ ปากคนเนาะแต่สำหรับปากผมผมว่าแซ่บเนาะเดี๋ยวพี่น้องเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เฮ็ดกินเฮ็ดขายก็เอาไปลองเบิ่งเนาะ โอเคครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอกินต่อนะเดี๋ยวขอไปเอิ้นลูกๆหลานๆแล้วก็ภรรยามากินนำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีครับ